สวัสดีครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาว Reels สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พ้อน้องหญิงมาครับ น้องหญิงเลยบอกว่าเจ้าอยากเพิ่มค่าการมองเห็นบ่พะนะ ลาวบอกถามผมเนาะ ผมก็เลยบอกว่าอยากเพิ่มแหล้วเนาะ ผู้ใดบ่อยากเพิ่ม เลยว่าจั่งซี้เนาะ เลยถามว่าเฮ็ดจั่งใดพะนะ ลาวเลยบอกว่า ตื่นเช้าขึ้นมาน่ะ เจ้าไปเปิดเฟซบุ๊กอะ เจ้าเห็นคลิป Reels คลิปผู้ใดคลิปแรกเลยอะ เจ้าก็เบิ่งให้มันจบเลย เจ้าเบิ่งให้มันจบเลย หลังจากเจ้าเบิ่งจบแล้ว เจ้ากดไลก์กดแชร์ให้ลาวแหน่ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ในที่นี้ลาวบอกว่า ให้คอมเมนต์ให้เกี่ยวกับคลิปเขาเด้อ <laughs> ว่า คอมเมนต์เข้าไปเลย คอมเมนต์ดีอะ คอมเมนต์เยินยอ คอมเมนต์ไปโลด คอมเมนต์จั่งใดอะ แต่ให้มันเนื้อหามันเกี่ยวกับคลิปเขา เจ้าคอมเมนต์เสร็จแล้วอะ เจ้าก็เบิ่งจักสี่ห้าคลิป สามสี่คลิปก็ได้ สามสี่คลิปก็ได้ ทีนี้เจ้าก็เตรียมลงคลิปเจ้าเลย บัดนี้เจ้าลงเตรียมคลิป ลงคลิปเลย นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ จากน้องหญิงเพิ่นบอกผมเด้อครับเนี่ย จากน้องหญิงบอกผม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมว่าของลาวก็ดีขึ้นอยู่เด้ ผมสังเกตของลาวนะ <laughs> ผมหยิบลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ครับผม ขอบคุณนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับผม